มาตอน 2 นะครับ 6/2 คาบ 8 นะครับ เป็นอย่างนี้ ต่อจากของเก่านะครับ คุณสร้างตารางเป็นแล้ว นะครับ ตารางที่เราเห็นเนี่ย เป็นแล้วนะครับ ทั้งการประสานเซลล์เสร็จ ทีนี้เวลาเขาสร้างเว็บไซต์ครับ ดูนะ เขาจะกด new แบบนี้นะครับ นี่ เราจะสร้างแบบธรรมดาก่อนก็คือ HTML นี่ครับ ปึ๊บ การสร้างเว็บไซต์หลักๆ เนี่ย เขาก็จะใช้ตารางทั่วไปนี่ครับ ก็คือตัวที่เป็น table นะครับ เขาจะสร้างแบบนี้ก็คืออาจจะเป็น3คูณ3นะครับ อาจจะเป็น3คูณ2เขาเรียกว่า หน้า index ที่เป็นหน้าใหญ่มันนะครับ ถ้าใครอยากให้อยู่ตรงกลางตรงไหนคุณก็เลือกนะครับ เลือก top ก็ได้นะครับ ปึ๊บ เสร็จเข้าไป มันจะเป็นอย่างนี้ครับ พื้นฐานการสร้างเว็บแรกๆปึ๊บ เสร็จแล้ว คุณคลิกขวานะครับ property ที่ช่องเนี่ยครับ ก็คือเขาจะใส่ center นะครับ คุณสังเกตเว็บไซต์หลักๆเขาสิ่งที่เขามีตอนแรกก็คือ header เขาเรียกว่าส่วนหัวนะครับ ส่วนหัวเป็นอย่างนี้ก็คือเราประสานอันแรก นะครับ ประสานเซลล์อันแรก และอันสุดท้ายนะครับ มันจะมี ส่วนหัวและส่วนท้าย นะครับ แบบนี้ ซึ่ง เว็บไซต์ที่เขาใช้เนี่ย นะครับ เขาจะเขียน 1024 รู้ความหมายของ 1024 ไหมครับ 1024 คือหน้าจอคอมพิวเตอร์เมื่อก่อนนะครับ ซึ่งมันจะขึ้นอยู่กับค่านี้ ตรงนี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ 1024คูณ768 แต่ถ้าเป็น iPhone 6 iPhone 7 นะครับ พวกนี้มันจะตั้งค่าเองนะครับ ทีนี้พอเราตั้งค่าเสร็จครับ สิ่งที่เราเห็นก็คือบางครั้งเนี่ยภาพมันอาจจะล้นใช่ไหมครับ ทีนี้ แต่ทีนี้จอเรามันเล็กนะครับสำหรับพวกคุณนี่จอเล็กๆนี่ครูให้เอาแค่ 800 พอนะครับ พอเราได้เห็นชิ้นงานตัวเอง แบบนี้นะครับ ทีนี้ คุณเห็นค่าตรงนี้ไหมครับ นี่คือขนาดวัดจาก ฝั่งซ้ายถึงฝั่งขวานี่คือความกว้างของค่าพิกเซลมัน ทีนี้ฝั่งตรงกลางนี่เขาเลื่อนได้ครับ ฝั่งซ้ายนี่ครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะ ทีนี้ ในเว็บไซต์ครับ ก่อนที่เราจะทำเว็บไซต์เขาจะลากช่องพวกนี้ครับ แล้วเขาจะเปลี่ยนเป็น ฝั่งซ้าย แล้วก็ top นะครับ คือแต่ละช่องมันจะพิมพ์ข้อความเข้าไปได้นะครับ ทีนี้ ช่องนี้ครับ ในเว็บไซต์หลักๆ ที่เคยเห็นเมนูฝั่งซ้าย ถ้าใครเคยเล่นเกมเนาะ มันก็จะมีตารางอีกอันนึงครับ เขาจะเอาเข้าไปแทรกนี้โดยเขาใช้ table ครับ table อาจขึ้นอยู่กับขนาดที่เขาใช้ เขาอาจจะใช้6คูณ1ซึ่งมันจะเป็นตารางแบบนี้ ยาวๆลงมานะครับ พอมันยาวลงมานี้เสร็จ สิ่งที่เขาจะทำก็คือ เขาจะเขียนว่าเมนู แบบนี้ครับ แล้วบางครั้งอาจจะมีดอกจันแบบนี้ เคยเห็นไหมครับบางครั้งอาจจะขีด เขาจะเขียนว่าหน้าแรก นะครับหรือหน้าหลัก นี่เว็บไซต์นะครับ ถ้าเป็นพวกคุณก็ เติมเงิน ใช่ไหม ทีนี้ ตรงนี้บางคนเขาอาจจะเขียนว่ารูปภาพนะครับ ตรงนี้ อาจจะเขียนว่าข่าวถ้าใคร ไปดูในเว็บไซต์มันจะเป็นเมนูแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับแล้วแต่หัวข้อที่เขาทำนะครับแต่สุดท้ายของการเขียนเว็บไซต์ในเมนูสุดท้ายเขาจะเขียนว่า ผู้ ติดต่อ แบบนี้ครับ ก็คือไว้ประสานงานสังเกตไหม บางครั้งเขาจะเขียนว่าประชาสัมพันธ์ใครมองไม่เห็นดูกับเพื่อนข้างนะครับเพราะข้างๆอาจจะกระตุกหน่อย เขาจะเขียนว่าประชาสัมพันธ์สังเกตไหมครับทีนี้ตรงนี้ครับ วันนี้เราจะส่งขึ้นมาส่งงานของใครที่เลือก top และฝั่งซ้ายมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ Enter ลงมานะกด Enter นะครับ Enter มี2ความหมายคุณสังเกต Enter ตรงนี้คุณนะครับ ดูตรงนี้ คุณสังเกตตรงที่ครูชี้นะครับถ้า Enter ธรรมดา ดูนะครับ ดูปลายไม้มา Enter ธรรมดามันจะกระโดด2ขั้น แต่ถ้ากด Shift Enter ครับ Shift Enter มันจะเป็นแบบนี้นะครับดูระยะช่องไฟแต่ถ้า Enter ธรรมดาดูเลขหนึ่งนะครับ เห็นไหม ตัวเห็นระยะมันไหมครับ ถ้า Shift Enter มันจะติดกันแต่ถ้า Enter ธรรมดามันจะกระโดดข้าม1ช่อง เห็นไหมครับสังเกตดีนะ ทีนี้ ดูต่อนะครับตรงนี้เนี่ยครูจะให้คุณเขียนชื่อครับคุณจะ Shift Enter หรือ Enter ก็ได้นะครับแต่ เปลี่ยนตรงนี้นะครับให้คุณชื่อคุณอยู่ตรงกลางนะครับ อย่างเช่นครูเขียนอย่างนี้ครับนายรุ่งเรืองเนี่ย อันนี้เราเข้าใจค่าพื้นฐานของการเขียนก่อนนะครับ นี่ครับ เขียนไม่ออก ก็เปลี่ยนภาษาไทยอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เลขที่00นี่ครับอ้าวดูต่อนะครับ พอได้เสร็จ ตรงนี้กับตรงนี้ เขาจะใส่รูปภาพ การใส่รูปภาพที่ดีที่สุดก็คือการย้ายรูปภาพไปไว้ในโฟลเดอร์อันล่าสุดเมื่อกี้นะ ทีนี้ครับ กรอบตรงนี้มีความหมายนะครับถ้าคุณใส่กดที่กรอบนี้ครับ คุณใส่เลข10ลงไป มันจะหนาแบบนี้ครับ แต่ถ้าเป็น0 มันก็จะหายแบบนี้ เห็นไหมครับ เว็บไซต์จะเป็นแบบนี้นะ ทีนี้ คุณก็ใส่สีตรงนี้เข้าไปครับ เขาเรียกว่าสี background เห็นไหมครับ แล้ว enter นะครับ แต่ละช่องคุณใส่สีให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เลือก top แล้วก็ center นะครับ center เฉพาะเมนูนี้นะครับ แต่งให้เรียบร้อย ใครจะใส่กรอบสี ก็ได้ พื้นหลังอ้าวทีนี้มาคุยกันเรื่องพื้นหลังครับ ดูนี่นะ ภาพพื้นหลังครับ เกิดขึ้นจากนี้ครับ ถ้าคุณเอาตารางนี้ขึ้นมา ถ้าตารางนี้ property ขึ้นมานะ คุณกดที่พื้นที่ว่างครับ มันจะมีตรงนี้ครับ page property ปึ๊บ กดเข้าไปครับ ถ้าอยากได้พื้นหลังสี คุณก็เลือกพื้นหลังที่เป็นสีครับ ดูนะครับ มันจะเขียนว่า background color กดเข้าไปครับ แล้ว enter แล้วก็กดโอเค มันจะเป็นพื้นหลังสีแบบนี้ แต่ถ้าไม่อยากได้พื้นหลังสี กดที่ browse ครับ เลือกรูปภาพ การใส่รูปภาพที่ดีคือการย้ายภาพไปอยู่ใน อะไรครับ เอารูปนี้แหละ นะครับ ปึ๊บ แล้วกดโอเคครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเอารูปภาพนะครับ ทีนี้อ้าว ถ้าสมมติว่าตรงนี้เกิดอะไรขึ้น คุณอย่าลืมใส่สี ถ้าคุณไม่ใส่สีจะเกิดอะไรขึ้นครับ เห็นไหมเนี่ย มองไม่เห็นครับ คุณต้องใส่สีด้านหลังนี้ลงไป ส่วน header ข้างบน enter ลงมานะครับ นี่แบบนี้ลงมา เพราะอะไรครับ เพราะเราจะเว้นช่องไว้เหมือนกับ header ทั่วไป ก็เติมสีลงไป หรือคุณจะใส่รูปก็ได้ นะครับ ทีนี้การใส่รูปของตรงนี้ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ ใส่รูปตรงนี้กับพื้นหลังมันไม่เหมือนกัน การใส่รูปตรงนี้ ก็คือไปที่ image นะครับ image ตรงนี้นะ image ก็ไปเลือกรูปภาพครับ กูอาจจะรูปรถก็ได้มาใส่ เห็นไหมครับ ดึงขยายได้เหมือนกันครับ นี่ ถ้ามัน บังก็ขยับไป เห็นไหมครับ กลิ้งลงมา แล้วก็ดันตรงนี้ขึ้นครับ ดันตรงนี้ขึ้น มันจะเป็นรูปขีดนี้ครับ ดันขึ้น เท่านี้ครับงานนี้ จะใส่รูปหรือไม่ใส่รูปก็ได้ครับ แต่องค์ประกอบคุณต้องครบนะครับ ก็คือ การใส่ข้อความ นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาขึ้นเพจให้ แล้วก็ส่งในเพจเลยนะครับ